สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมีมารีวิวชุดกรองโมบายหรือว่ากรองช่วยในการดูดตะกอนนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นราคากลางหน่อยนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น CF 200 นะคะ เป็นรุ่นใหญ่สุดมาพร้อมกับปั๊ม2แรงนะคะ เนื่องจากลูกค้าอยากได้ปั๊ม2แรง กรองก็เลยจะตัวใหญ่หน่อยสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ทางช่างหมีได้เดินสายไฟไว้แล้วนะคะ ตัวนี้จะยาว 4 เมตรนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบ ปุ๊บนะคะ แล้วก็เป็น on off เปิดปิด ก่อนที่จะใช้งานลูกค้าต้องเปิดตะกร้าปั๊มปุ๊บนะคะ ตักน้ำในสระลงให้เต็มตะกร้านะคะ แล้วค่อยปิดฝากลับไป ค่อยเปิดปุ่ม on ค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้สังเกตว่าวาล์วของฟิลเตอร์ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็คือวาล์วฟิลเตอร์เปิดนะคะ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่ลูกค้า ดูดตะกอนก็จะนำสายปลายสายดูดมาใส่ที่หัว vacuum ตรงนี้นะคะ เหมือนกับที่ลูกค้าใช้งานอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่ดูดตะกอนเสร็จนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าล้างกรองนะคะ หรือว่าถ้าไม่ล้างเนี่ยก็ให้ดูที่เกจ ถ้าเกจเกินเลข 20 เนี่ยนะคะ แสดงว่ากรองตันแล้วค่ะ จะต้องถอดออกมาล้าง ซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะเป็นกรองกระดาษ ข้อดีของกรองกระดาษมันก็จะละเอียดที่ 5 ไมครอน แล้วก็คุณสมบัติข้อนี้ก็คือไม่ต้องใช้ผงกรองนะคะ ไม่ต้องมีผงกรองติดบ้านไว้ แต่ข้อเสียก็คือมันจะตันเร็วนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการจะล้างกรองนะคะ ต้องปิดสวิตช์ทุกครั้งนะคะ off นะคะ หลังจากนั้นก็จะมาปิดวาล์วฟิลเตอร์ ตัวนี้คือวาล์วจ่ายนะคะ วาล์วจ่ายแล้วก็ให้มาเปิดวาล์ว drain น้ำทิ้งนะคะ ตัวนี้จะไล่น้ำจากเครื่องกรอง แล้วก็ให้เปิดจุกตรงนี้ เพื่อไล่อากาศนะคะ เปิดไล่อากาศ ก็ไว้แค่นี้นะคะ จนกว่าน้ำจะออกหมด หลังจากนั้นก็เปิดฝา ออกมา ค่ะ ก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่สุดจะมีไส้กรองทั้งหมด2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ข้างบน ตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะอยู่ตรงกลางก็คืออยู่แผ่นแรก และอันนั้นจะเป็นรอยต่อมาประกบกับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการล้างนะคะ ใช้สายยางฉีดล้างนะคะ อย่าใช้ปั๊มแรงดันสูง หรือว่าถ้าใช้ปั๊มฉีดต้องยืนห่างๆแล้วให้เป็นฟุ้งๆนะคะ ตัวนี้ถ้าเราใช้แรงอัดมากๆ มันอาจทำให้ ผ้ากรองขาดเร็วตัวกระดาษเนี่ยค่ะขาดเร็วนะคะ สิ่งสกปรกจะอยู่ตามซอกนี้นะคะ ค่ะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เอาไส้กรองตัวนี้ลงที่เครื่องกรองก่อน ใส่ฝาล็อก ตัวนี้นะคะต้องล็อกแต่ว่าอย่าฝืนนะคะ หมุนไปทางไหนทางนั้นอย่าฝืนมันนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดวาล์ว ลมตรงนี้ด้วยนะคะ กลับไปที่เดิม แล้วก็ปิดวาล์วจ่าย ปิดเลยนะคะ แล้วก็เปิดวาล์วฟิลเตอร์ไว้ ครั้งหน้าต่อมาลูกค้าก็สามารถเปิดสวิตช์ on ทำงานต่อได้เลยค่ะสำหรับชุดนี้อาจจะใช้ช่วยทั้งเป็นชุดดูดตะกอนหรือว่าช่วยกรองเสริมเวลาที่ต้องการน้ำให้ใสเร็วทันใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนค่ะ